โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูวันนี้เป็นวันแรกของภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ 21 นะคะ ก็คือ สาระการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว หน่วยการเรียนรู้สิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตที่เด็กรู้จักนั้นมีอะไรบ้าง ไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือสิ่งที่สามารถหายใจได้ เคลื่อนไหวได้นะคะ ทานอาหารได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคำคล้องจองเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต มาฝากให้เด็กๆได้ฟังแล้วก็ท่องไปตามคุณครูเลยนะคะ ทีละท่อนเลย คำคล้องจองอันนี้นะคะ ชื่อว่าคำคล้องจอง สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ สิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรา อยากรู้ไหมเล่าว่ามีอะไร แมวหมาปลาปู นกหนูวัวควายแมลงปอบินไป ผีเสื้อบินมา แล้วยังต้นไม้ใหญ่จ้อยจึ๊ด สิ่งมีชีวิตมีมากหนักหนา สิ่งมีชีวิตล้วนมีคุณค่า หนูจงรักษาให้อยู่ยืนนาน จากประโยคคำคล้องจองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในคำคล้องจองมีสัตว์อะไรอยู่บ้างคะ มีหมา มีแมว มีปลา มีปู มีนก มีหนู มีวัว มีควาย มีผีเสื้อ มีแมลงปอใช่ไหมคะ นอกจากสัตว์ต่างๆที่เอ่ยชื่อมาแล้วนะคะ มีอะไรด้วยคะที่มันไม่ใช่สัตว์นะ มีต้นไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมีต้นไม้อยู่ในคำคล้องจองสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ ต้นไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ด้วยการดูแลรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยนั่นเองเหมือนมนุษย์เราเหมือนคนเรานะคะ ถ้าเราทานอาหารเราก็เจริญเติบโตแต่ถ้าเราไม่ทานอาหาร เราก็อาจจะตายได้นะคะ ต้นไม้ก็เช่นกัน ถ้าไม่ได้รับการรดน้ำไม่ได้รับการดูแลต้นไม้ก็อาจจะตายได้เช่นกันค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากกิจกรรมเอาไว้หน่อยนะคะ กิจกรรมที่1ที่จะฝากเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนรู้การอ่านการเขียนเล่มที่1นะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่3นะคะ จะมีเลข3อยู่ข้างบนนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเป็นหน้าแรกของการทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ มันจะมีรูปมืออยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเส้นนะคะ เส้นแนวขวางนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนั่นเองนะคะ โดยลากจากจุดกลมๆสีดำขี่ไปหารูปสามเหลี่ยมที่เป็นลูกศรนะคะ เขียนให้เสร็จตามรอยประทุกอันเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีภาพด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปมือให้ระบายรูปมือ แล้วก็มีรูปกาแฟนะคะ กาแฟแล้วก็มีเหมือนควันขึ้นมา ถ้ามีควันแบบนี้แสดงว่ามันร้อนหรือว่ามันเย็นคะ มันร้อนนะคะ ภาพแรกเป็นภาพกาแฟร้อน ภาพด้านล่างเป็นรูปน้ำแข็ง น้ำแข็งมีความเย็นหรือความร้อนคะ มีความเย็นนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็งานชิ้นที่ 2 วันนี้ขอฝากไว้ 2 ชิ้นนะคะ งานชิ้นที่ 2 ให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่ม 2 นะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 1 ที่มีรูปกีตาร์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดตรงเส้นสีน้ำเงินจุดกลมๆนะคะ เอาดินสอเขียนตามจุดลากลงมานะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพกีตาร์ให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเช่นกัน เวลาถ่ายรูปส่งนะคะ เวลาเด็กๆถ่ายรูปส่งนะคะ ให้เด็กๆถือหนังสือการบ้าน2เล่มนะคะ แล้วก็ชูแบบนี้นะคะ ทีเดียวเลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย